สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของอักษรสามหมู่นะคะ วิธีการท่องจำอักษรสามหมู่ระบบไตรยางศ์อักษรสูงกลางแล้วก็อักษรต่ำนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เคยเรียนรู้มาแล้วนะคะในตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ แต่ตอนนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอักษรสามหมู่มันคืออะไร อักษรสามหมู่ก็คือระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทย เฉพาะรูปพยัญชนะตามลักษณะการผันวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เนื่องจากพยัญชนะไทยเมื่อกำกับด้วยวรรณยุกต์หนึ่งๆแล้ว ก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งพยัญชนะไทยเหล่านั้นน่ะนะคะจะแบ่งเป็นสามหมู่นะคะ คือมีระดับสูงกลางและก็ต่ำนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าระบบไตรยางศ์นั่นเองนะคะทีนี้ระบบไตรยางศ์นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่อักษรสูงก่อนก็แล้วกันนะคะ อักษรสูงนั้นมี สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ ผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอศาลา สอฤาษี หอหีบ แล้วก็ชอชิง ซึ่งถ้า สิบเอ็ด ตัวนักเรียนท่องแบบนี้มันจำยาก อ่ะ มันก็มีหลักการจำนะคะ ก็คือ อ่า ประโยคที่ว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีก็คือตัวอะไร ตัวผอผึ้ง ฝากคือฝอฝา ถุงก็คือถอถุง ทีนี้นอกจากถอถุงแล้วยังมีพยัญชนะไทยตัวอื่นอีกที่ออกเสียงเหมือนกับถอถุงก็คือถอฐานนั่นเอง ข้าว ข้าวคือตัวขอไข่นะคะ ขอไข่ก็ยังมีพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนขอไข่ก็คือขอขวด สาร สารคือสอเสือ พยัญชนะ สอสลา สอฤาษีก็ออกเสียงเหมือนสอเสือ เพราะฉะนั้นก็จะมีสามสอด้วยกันคือสอเสือ สอสลา สอฤาษีนะคะ หอหีบนะคะ ก็คือตรงกับคำว่าให้ ให้คือคำว่าคือตัวหอหีบนั่นเอง ฉันก็คือตัวชอชิงนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอักษรกลาง อักษรกลางง่ายมากค่ะ นะ เราส่วนใหญ่จะจำกันได้ เพราะว่ามันมีน้อยตัวกว่าเขา อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวนะคะ อืม หลักการท่องจำนะคะ ก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ไก่ก็คือตัวกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็ก เด็กก็คือตัวดอเด็ก และมีอีกหนึ่งตัว พยัญชนะอีกหนึ่งตัวที่ออกเสียงดอเด็กเหมือนกันก็คือดอชฎา ตายก็คือตอเต่านะคะก็มีอีกหนึ่งตอก็คือตอปะตักนะอ่าบนก็คือบอใบไม้ปากคือปอปลานะคะโอ่งก็คือออ่างเพราะฉะนั้นอักษรกลางจำง่ายๆไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งมีพยัญชนะรวมกันถึงเก้าตัวด้วยกันอ่ะต่อมาหมวดสุดท้ายค่ะหมวดสุดท้ายก็คืออักษรต่ำอักษรต่ำเนี้ยมีถึงยี่สิบสี่ตัวด้วยกันเยอะมากนะคะแต่ว่ามันก็แบ่งออกได้เป็นอ่าสองชนิดด้วยกันนะคะอักษรต่ำเดียวกับอักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำคู่เป็นยังไงอักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มันมีอักษรสูงเป็นคู่นะคะเป็นคู่กันอยู่อ่ะครูเลื่อนตัวเองนิดนึงย้ายตัวเองมาอยู่บนนี้นะคะนักเรียนจะจำได้ง่ายๆนะคะอักษรต่ำคู่คืออักษรที่อักษรต่ำที่มีอักษรสูงเป็นเป็นคู่นะคะซึ่งมันมีอยู่เจ็ดคู่ด้วยกันนะคะอักษรต่ำคู่แรกนะคะคอควายคอคนคอระฆังก็จะคู่กับขอไข่ขอขวดนะคะคู่ที่สองก็คือชอช้างกับชอกระเชอนะคะชอเชอนะคะก็จะคู่กับชอชิงคู่ที่สามทอนางมนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงเขาเข้าไปคู่กับถอฐานถอถุงนะคะคู่ที่สี่พอพานพอสำเภาก็จะไปคู่กับผอพึ่งฟอฟันไปคู่กับอักษรสูงนะคะคือฝอฝาซอโซ่นะคะก็จะไปคู่กับสอฤาษีสอศาลาแล้วก็สอสอเสือนะคะอ่าคู่สุดท้ายคือฮอนกฮูกก็จะไปคู่กับหอหีบนะคะนักเรียนจำง่ายๆในเรื่องของอักษรต่ำนะคะถ้ามีมือมีนิ้วมือเราห้านิ้วเนี่ยนะคะครูให้หัวแม่มือนะหัวแม่มือเป็นอักษรต่ำนะสมมุติว่าครูให้หัวแม่มือเป็นอักษรต่ำอ่ะเห็นไหมนะคะแล้วก็นิ้วก้อยเป็นอักษรสูงนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอักษรต่ำที่มีคู่หรือไม่มีคู่เราก็ลองลองก็ได้นะคะลองอย่างสมมุติว่าอ่ะเอาเสียงฮอก็แล้วกันฮอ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 หอเอาสามนิ้วลงนะคะฮอครูบอกแล้วว่าฮอที่หัวแม่มือเนี่ยคืออักษรต่ำนะคะแล้วนิ้วก้อยเนี่ยเป็นอักษรสูงฮออักษรต่ำเรามีพยัญชนะที่ออกเสียงฮอคือฮอนกฮูกนะคะที่ที่ออกเสียงฮอคือฮอนกฮูกแล้วหอหอเรามีพยัญชนะที่ออกเสียงหอก็คือหอหีบเพราะฉะนั้นฮอนกฮูกเป็นอักษรต่ำหอหีบเป็นอักษรสูงอักษร คู่นี้เป็นคู่กันอ่ะลองใหม่ลองอีกลองอีกคู่หนึ่งนะคะ ให้เป็นเสียงพอเริ่มต้นที่พอพอพอพ่อพอผออ้าวสามนิ้วลงไปนะคะหัวแม่มือออกเสียง พอเรามีพออะไรบ้างพอพานพอสำเภาเพราะฉะนั้นพอพานพอสำเภาเป็นอักษรต่ำมีคู่ไหมคู่ของเขาอยู่นี่คือผอเรามีเสียงผอผอพยัญชนะที่ออกเสียงผอคือผอพึ่งนะคะคือผอพึ่งเพราะฉะนั้นพอกับผอออกเสียงคู่กันนะออกเสียงคู่กันทีนี้หลักการท่องจำนะคะถ้าไม่อยากทำแบบนี้ใช้เทคนิคแบบนี้นักเรียนก็มีนะคะการท่องจำง่ายๆก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนั่นเองนะคะพอก็คือ พอพานค้าก็คือคอควายคอคนคอระฆัง อ่าฟันก็คือฟอฟันทองนะคะก็คือทอทหารกับทอธงซื้อ ซอโซ่นะคะช้างนะคะเสียงชอมีสองชอคือชอช้างกับชอกระเชอนะคะห่อห่อก็คือหอนกฮูกนั่นเองอ่ะต่อไปก็เป็นอักษรตามเดี่ยว นะคะอักษรตามเดี่ยวก็คือ พยัญชนะที่ไม่มีอักษรสูงเป็นคู่มีอยู่สิบตัวนะคะงองูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนแล้วก็ลอจุฬานะคะมันไม่มีคู่จริงไหมอ่ะลองลองเสียงงอก่อนนะคะยังจำได้ไหมอันนี้คืออักษรต่ำอันนี้คืออักษรสูงงองูคือเอ่อนิ้วก้อยคืออักษรสูงใช่ไหมคะแล้วเอางอมางอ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 อ่ะ นะคะหัวแม่มือคือเสียงงอทีนี้นิ้วก้อยเสียงงอเรามีตัวงอไหม ไม่มีนะคะไม่มีตัวงอเพราะฉะนั้นงองูเป็นอักษรตามเดี่ยวนะคะเอาใหม่มอ มอมอมอหมอนะคะเรามีตัวมอคือมอม้านะคะหมอมีไหมไม่มีเราไม่มีพยัญชนะตัวหมอนะคะเพราะฉะนั้นมอม้าเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะไม่อยากทำแบบนี้ก็เช่นกันนะคะเราก็มีหลักการท่องจำนะสำหรับการจำอักษรต่ำเดี่ยวก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ งูก็คืององูใหญ่ก็คือยอหญิง นอนนอนก็คือนอหนูยูยอยักษ์ณนอนเนน ริมก็คือรอเรือวัดวอแหวนโม ก็คือมอม้า ลีก็คือรอจุฬาโลก็คือลอลิงอ่ะหลักการจำง่ายๆซึ่งคุณครูนำมาให้นักเรียนนะคะได้ทบทวนความรู้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับระบบไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนได้ทบทวนนะความรู้ในเรื่องนี้พอสมควรนะคะเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ